บทที่ 20 Do you want to know a secret, สิคริน สรุปคือสิครินไปไหนไม่รอด จะให้หนีไปไหนได้ในเมื่อคุณหวังรู้หมดว่าเขามีที่ไปไม่กี่แห่ง ร่างสูงตามมายืนเคาะประตูพูดเสียงสุภาพขออธิบายสิ่งต่างๆ แต่มีหรือที่คนใจแข็งมากอย่างไอรินจะเปิดประตูให้เข้ามา ตัดใจได้แล้วจบแล้ว ถึงทำเสียงสิ้นหวังขนาดนั้นสิครินก็ไม่มีทางรับฟัง ว่าแต่ ที่ล้มเมื่อกี้เจ็บไหม น้ำเสียงที่ปกติทุ้มต่ำอ่อนโยนชวนเคลิบเคลิ้ม มีแววเจ็บปวดชัดเจน ขอโทษครับเจ้าของห้องคงไม่อยู่ เสียงคุณรบกวนผู้อาศัยคนอื่นเชิญกลับไปก่อนเถอะครับ อาเธอร์หวังยืนเคาะประตูอยู่นานจนมีคนโทรแจ้งเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย ริน ได้โปรด ร่างสูงกดหน้าผากแนบประตูไม้ เขารู้ดีว่าคนอีกฝั่งได้ยินทุกอย่าง มือใหญ่ตบประตูเสียงดังหงุดหงิดที่เด็กน้อยเอาแต่วิ่งหนีและไม่ยอมฟังกัน คุณ อย่าให้ผมต้องใช้ความรุนแรง เจ้าหน้าที่จับไม้กระบองข้างเอวตั้งท่าเตรียมพร้อม เพื่อนบ้านร่วมชั้นสองสามรายแง้มประตูออกมามองด้วยความอยากรู้ ชายหนุ่มพยักหน้ารับในที่สุด ดึงดันอยู่ตรงนี้คงไม่ดี เด็กหนุ่มเอาหูแนบบานประตูกลั้นหายใจ เขาปล่อยมือที่กำลูกบิดแน่นจนมือชื้น เกือบจะเปิดประตูเพื่อเอายาแก้ฟกช้ำยื่นให้คุณหวังอยู่แล้ว ไม่ได้อยากคุยไม่อยากรับฟัง แค่รู้สึกผิดที่ทำร้ายร่างกายคุณเขา สิครินหมุนตัวทรุดลงนั่งแผ่นหลังที่พิงประตูเย็นเยียบ เขายกมือขึ้นกำแล้วทุบอกตัวเองเบาๆเจ็บที่หัวใจ เจ็บเหมือนจะตาย ถ้าคำว่าตัดใจมันทำได้ง่ายๆโดยที่เจ้าของร่างไม่ตายก็คงดี แต่มันทำไม่ได้นี่สิจึงเป็นปัญหา โอ้หมาแพนดี้ที่ไหนมานั่งกินใบไผ่อยู่แถวนี้วะ เพื่อนปากดีแซวคนที่กำลังนั่งเคี้ยวกะหล่ำปลีที่ไว้กินคู่กับไส้กรอกอีสาน สรุปเมื่อคืนไม่ได้หลับได้นอนกว่าจะพาตัวเองลุกจากพื้นได้ก็เป็นชั่วโมง สิครินตั้งใจแล้วว่าจะไม่หนีแต่จะไม่คุยไม่ฟังไม่ติดต่ออะไรกับคุณหวัง สิ่งที่อยากจะพูดก็ได้พูดหมดแล้ว จากนี้ไปจะทำเสมือนผู้ชายคนนั้นเป็นอากาศ คนระดับอาเธอร์หวังไม่มีวันลดตัวมาตามเขาได้นาน อดทนสักพักเขาก็จะได้ออกจากทุ่งสตรอเบอรี่เดินกลับไปใช้ชีวิตแบบเดิมๆก้าวเล่าวลีนอกหัก เพื่อนผู้หญิงคนหนึ่งในกลุ่มแตะแขนเขาเบาๆขณะที่เพื่อนคนอื่นๆในกลุ่มต่างแสดงท่าทางว่าเห็นใจ ใครกล้าทิ้งคนน่ารักน่ารักแบบรินได้เนาะ เสียงหนึ่งสำทับ สิครินยิ้มแย่แย่ น่าจะถามว่าคนอย่างไอ้รินทำไมถึงได้อาจเอื้อมไปรับคุณเขาเป็นคุณแฟนตั้งแต่แรกมากกว่า ความเป็นไปได้มันเท่ากับศูนย์มาตั้งแต่แรก ไหวไหมวะ กล้าวตบบ่าเพื่อนรัก ดูเหมือนจะเกิดอะไรขึ้นเพราะอาการเพื่อนดูทรุดหนักหลังจากที่เพิ่งเริ่มดีขึ้นไม่นาน ตลอดทั้งวันเพื่อนๆดูเหมือนจะใส่ใจสิครินเป็นพิเศษ คนหนึ่งช่วยดึงให้เขาพ้นจากการเดินชนเสา อีกคนกระซิบคำตอบตอนเขาเหม่อในชั่วโมงเรียนแล้วอาจารย์เรียกถาม เพื่อนกล้าวลงทุนเดินไปซื้อข้าวเย็นให้ก่อนนั่งรถกลับมาส่งถึงหอพัก สิครินรู้สึกใจเต้นแรงขึ้นเรื่อยๆยามเดินใกล้ที่พักของตัวเอง แม้จะบอกตัวเองให้ตัดใจแต่หัวกลับคิดไปต่างๆนานาว่า คุณหวังอาจจะมาดักรอพบเขาระหว่างทาง แต่จนแล้วจนรอดก็ไม่เห็นแม้แต่เงา ไหวแน่นะมึง กล้าวอยากขึ้นไปส่งถึงห้องแต่เพื่อนกลับส่ายหน้า ไหวดิ ขอบใจมากนะวันนี้ รินยิ้มให้เพื่อนที่ยืนลังเล พรุ่งนี้วันหยุดมึงทำอะไรเปล่า คงอยู่ห้องอ่านหนังสือแหละ มีควิสวันจันทร์เรียนไปไม่เข้าหัวสักอย่าง มีอะไรก็โทรมาแล้วกัน กล้าวโบกมือลาเพื่อนที่แค่พยักหน้าแล้วยืนรอส่งเขาตรงนั้น รถซีดานสีดำคันไม่สะดุดตาจอดอยู่ไม่ไกลนัก คนที่เฝ้ารอมาทั้งวันรีบลงจากรถเมื่อเห็นนักศึกษาอีกคนเดินลับแนวรั้วไป ริน ชายหนุ่มทักคนที่ยืนเหม่อ คุณหวัง สิครินอุทาน พลาดแล้วดันยืนเหม่อคิดเรื่องคนตรงหน้าขาเรียวก้าวถอยหลังแต่ช้ากว่าคนที่พุ่งเข้ามา ปล่อยผม จะทำคุณหวังเป็นเหมือนอากาศแต่ลืมไปว่าอากาศมันส่งผลต่อชีวิตขนาดไหน ริน เราต้องคุยกัน อาเธอร์หวังกำข้อมือของเด็กหนุ่ม ทำไมถึงดื้อแบบนี้ รินส่ายหน้าขอบตาร้อนเผาขึ้นมาซะอย่างนั้น ไอรินลืมข้าวว่ะ กล้าวเดินกลับมาอีกรอบเพราะนึกขึ้นได้ว่าข้าวเย็นเพื่อนยังอยู่ในมือตัวเองแต่หนุ่มตี๋หล่อที่ยืนจับมือเพื่อนเขาอยู่นี่เป็นใคร รินมองเพื่อนที่ยืนตาโต มองข้อมือตัวเองและมองหน้าคุณหวังที่ขมวดคิ้วน้อยๆ แต่ในเสี้ยววินาที กล้าวใช่ไหม หนุ่มใหญ่ยิ้มสุภาพพร้อมโคลงหัวน้อยๆเป็นการทักทาย ครับ สวัสดีครับ ราศีบางอย่างจากชายหนุ่มตรงหน้าทำเอานักศึกษายืนอึ้ง ออร่าผู้ดีจับขนาดนี้หน้าตาคุ้นๆเหมือนเคยเห็น ของรินใช่ไหมเดี๋ยวฉันช่วยถือ คุณหวังจับข้อมือสิครินไว้ด้วยมือข้างหนึ่งส่วนอีกข้างรวบถุงข้าวมาถือไว้เอง รินเคยเล่าเรื่องเธอให้ฟังอยู่ดีจังนะที่รินได้เพื่อนสนิทดีๆแบบเธอ ฉันเองก็ต้องขอบใจที่เธอช่วยดูแลริน คุณหวังเอ่ยประโยคยาวๆด้วยรอยยิ้มของนักธุรกิจ น้ำเสียงทุ้มนุ่มจังหวะการพูดเหมือนร่ายมนต์ กล้าวฟังจนเคลิ้ม ตอนคุณหวังขอตัวพารินเข้าตึกนักศึกษาหนุ่มถึงกับยืนเบลอยิ้มปลื้มจนลืมสนิทว่าเพื่อนรินอยู่ในสภาพไหน กว่าจะรู้ตัวทั้งหนุ่มตี๋อินเตอร์มากเสน่ห์และเพื่อนรักตัวเองพากันเดินหายเข้าตึกไปเรียบร้อย สิครินเองก็ยังอึ้งกับมาตรการเจรจาของคุณหวัง วิธีการพูดน้ำเสียงรอยยิ้มบนริมฝีปากบางสีชมพู หน้าตาท่าทางทุกอย่างของผู้ชายคนนี้ทำให้หลงไหลได้ง่าย สิครินกลืนน้ำลายลงคอที่แห้งผากผิดกับขอบตาที่เริ่มรื้น ก้อนสะอื้นวิ่งขึ้นมาจุกอยู่ในคอจนเด็กหนุ่มไม่กล้าเอ่ยปากค้านยามคุณหวังดึงเขาเข้าไปในห้องพัก ริน ฉันคิดถึงเธอมากรู้ไหม ร่างกำยำรวบสิครินเข้าไปกอดทั้งตัว คนในอ้อมอกส่ายหน้า รินฟังนะ ฉันกลับไปฮ่องกงเพราะเรื่องธุรกิจ มันเป็นเรื่องด่วนจริงๆ ฉันทำเพื่อสิคริน เพื่อที่เราจะได้อยู่ด้วยกัน คุณหวังอธิบายช้าๆใช้คำชัดเจนเพื่อหลีกเลี่ยงการตีความผิดซ้ำ คุณก็พูดอะไรอีกมากมายแต่ไม่มีอะไรเข้าหัวรินสักอย่าง กลิ่นน้ำหอมเฉพาะตัว ความอบอุ่นในวงแขน น้ำเสียงทุ้มทอดจังหวะ สิครินสมาธิหลุดหลังสามประโยคแรก ริมฝีปากบางกดเบาๆบนปากอิ่ม รอดูปฏิกิริยาของเด็กน้อยของเขา ไม่ตอบรับแต่ก็ไม่ปฏิเสธ รอยยิ้มบางๆปรากฏบนใบหน้าหล่อเหลา มือใหญ่สอดเข้ากับเส้นผมนุ่มช้อนท้ายทอยปรับองศาให้จุมพิษลึกล้ำยิ่งขึ้น นะ อะ สิครินที่เพิ่งได้สติพยายามพูดทั้งที่ถูกบดจูบไม่ห่าง มือเรียวยกขึ้นผลักอกแกร่งอย่างแรง ริน คุณใช้วิธีนี้กับทุกคนใช่ไหม ใช้เสน่ห์ของคุณทำให้คนหลงไหลแล้วก็ทำตามที่คุณสั่ง เสียงของรินพร่าจัด ร่างเพรียวถอยหนีจนหลังชนกำแพงเย็นๆเธอพูดอะไร ร่างสูงกักคนที่มองซ้ายขวาเหมือนหาทางหนีไว้ในวงแขน เพราะคุณเป็นอย่างนี้ไง ผมถึงได้เผลอตัวไปกับคุณ ในที่สุดก็รู้ตัว ถูกปล้นจูบง่ายๆถ้าไม่ผลักออกพวกเขาคงเลยเถิดไปไกล เธอไม่ได้ฟังที่ฉันพูดใช่ไหม ตารีจ้องดุดัน น้ำเสียงแข็งกร้าวจนรินสะดุ้ง เขาพูดตั้งยาวแต่ดูเหมือนไม่มีอะไรเข้าหูเด็กน้อยนี่เลย เขามาดักรอตั้งแต่บ่าย ในที่สุดก็ได้โอกาสอธิบาย แต่ดูเหมือนสิครินจะสติหลุดไปแล้ว คงเดินหมากพลาดตอนจูบ ผมไม่ฟัง มันจบแล้วคุณหวัง จบตั้งแต่วันที่คุณเดินออกจากห้องนั้นทั้งที่ผมพยายามเป็นผู้ใหญ่ผมให้โอกาสคุณแล้วแต่คุณ ท้ายประโยคน้ำตาหยดใสๆไหลพรูสุดกลั้น ริน คุณหวังใจอ่อนยวบ เขาเผลอดุแต่ไม่คิดว่าเด็กน้อยจะร้องไห้แบบนี้ ผมไม่ไหว รินยกมือขึ้นกุมหน้าอก ผมเจ็บแค่ไหนคุณรู้ไหม ผมพยายามคุยกับคุณแต่คุณไม่ฟัง คุณไม่เคยฟัง คุณได้ทุกอย่างที่ต้องการเพราะคุณเป็นคุณ ก้อนเนื้อในอกมันเจ็บเหมือนจะแตกเป็นเสี่ยงๆ พอมองย้อนกลับไปยิ่งเห็นชัด ฉันฟัง20 วัน คุณหายไป20 วันไม่มีการติดต่อไม่มีแม้แต่ข้อความ มีแต่ภาพคุณกับคุณคิมเบอร์รี่มาคู่กันที่ฮ่องกง คุณคิดว่าเด็กอย่างผมโง่มากใช่ไหม ฉันพยายามติดต่อเธอ แต่เธอบล็อกฉันทุกทาง น้ำเสียงทุ้มเปลี่ยนเป็นหงุดหงิด ผม เด็กหนุ่มกลืนน้ำลาย จะว่าไปวันที่คุณหวังเดินผ่านเขาเพื่อเดินทางไปฮ่องกง เขาฉุนจัดขอให้กล้าวจัดการบล็อกมือถือและแอปสื่อสารทุกรูปแบบจริงๆจากนั้นจมอยู่ในภาวะอกหักจนลืมการกระทำของตัวเองสนิท ฉันกลับไปหาเธอที่คอนโดแต่เธอเก็บของหนีไปแล้ว ฉันพยายามตามหา คิดว่าเธอกลับไปเขาใหญ่ โชคดีที่เห็นเธอเมื่อวานซะก่อนแต่เธอไม่ฟังฉัน ร่างสูงโน้มลงใกล้จนลมหายใจร้อนรดหน้าผากยู่ๆของเด็กในวงแขน สิครินขมวดคิ้วแน่น เขาไม่กล้าสบตาคุณหวัง เด็กน้อย เมื่อกี้ฉันอธิบายยืดยาวเธอก็ไม่ฟัง มัวแต่คิดเรื่องอะไรก็ไม่รู้ น้ำเสียงของคุณหวังนุ่มขึ้นแต่ก็ยังเจือด้วยความโมโห ผมเป็นเด็กจริงๆนี่ เพราะงั้น คุณเลิกยุ่งกับเด็กอย่างผมได้แล้ว สิครินรวบรวมความกล้าพูดเสียงเด็ดขาด ไม่เลิก คุณหวังตอบเสียงเด็ดขาดพอกัน ผมกับคุณมันเป็นไปไม่ได้แต่แรกแล้ว ยิ่งเรื่องอนาคตยิ่งไม่ต้องพูดถึง คุณ กับคุณคิม เสียงที่เหมือนจะแข็งเริ่มแตกพร่าอีกแล้ว ริน มองฉัน ชายหนุ่มถอนหายใจ เขาไม่ควรเสียงแข็งใส่เด็กเลย ยิ่งสติแตกง่ายๆอยู่ มือใหญ่ประคองสองแก้มให้รินเงยหน้าขึ้นสบตา ฉันกลับไปจัดการเรื่องนี้มา คุยกับพ่อแม่ฉัน เจรจากับฝ่ายครอบครัวมา การแต่งงานเป็นเรื่องทางธุรกิจแต่แรก ในตาสีดำสนิทจ้องตาเด็กน้อยของเขา ต้องมั่นใจว่ารินฟังอยู่ สิครินกลืนน้ำลาย จดจ่อกับประโยคถัดมา ฉันจะไม่แต่งงานกับคิมเบอร์รี่มา คุณหวังพูดหนักแน่น แล้วครอบครัวคุณยอมเหรอครับ เด็กหนุ่มกัดริมฝีปากด้วยความเครียด ไม่ยอม ฉันถูกปลดจากตำแหน่งผู้บริหารของทุกๆธุรกิจของทางบ้าน พ่อบังคับให้ฉันจัดการโอนถ่ายอำนาจทั้งหมด กว่าจะจัดการเอกสารและทุกอย่างเสร็จก็กินเวลาอย่างที่เธอเห็น รอยยิ้มน้อยๆเกลี่ยใบหน้าหล่อเหลาตัดกับข้อมูลที่พูดคนละขั้ว ไม่จริง สิครินอ้าปากพงาบพงาบ คุณหวังถูกอะไรนะ ถูกปลดเพราะยกเลิกแต่งงาน ฉันพูดจริง ข่าวอย่างเป็นทางการคงประกาศในวันจันทร์นี้ ยิ่งพูดรอยยิ้มบนใบหน้าคุณหวังยิ่งกว้างขึ้น อาเธอร์หวังคนนี้ไม่เหลืออะไรแล้ว สักพักคงถูกไล่ออกจากตระกูลห้ามใช้ชื่อสกุล ฉันคิดอยู่ว่าจะเปลี่ยนชื่อเป็นสมหวังแทน อดีตนักธุรกิจหัวเราะ เขามองใบหน้าซีดจัดสลับกับแดงก่ำของคนตรงหน้า ข้อมูลมากไป ระบบของหนูรินตีความทันไหมเนี่ย ริน ร่างสูงกดจูบหน้าผากมนแผ่วเบา เด็กน้อยนิ่งและเงียบนานจนเขาต้องเรียก สิครินพยายามซึมซับประโยคที่คุณหวังพูด ใจหนึ่งเขาอยากคว้าคอกระโดดจูบดึงร่างกำยำลงมาโรมรันแบบที่เห็นในการ์ตูนบางเรื่อง แต่พอมองย้อนกลับไปตั้งแต่วันที่เจอกันจนถึงวันนี้ สิ่งต่างๆที่อาเธอร์หวังเคยพูดเคยทำคุณล้อเล่นใช่ไหม คนอย่างคุณ จะยอมทิ้งทุกอย่างเพื่อ สิครินงับคำสุดท้ายของประโยคไว้ในปาก คุณหวังยกเลิกงานแต่งและยอมหลุดจากตำแหน่ง เพื่อเขางั้นเหรอ ฉันพูดจริง คุณโกหก ถ้าเธอเชื่อว่าทุกอย่างที่ฉันพูดเป็นเรื่องโกหก งั้นฉันจะบอกอะไรเธออีกอย่าง อาเธอร์หวังยืดตัวขึ้นเหนือคนที่ยืนสั่นใต้ร่างเขา สิครินกัดริมฝีปากตั้งใจว่าจะไม่ฟังผู้ชายคนนี้อีกแม้แต่คำเดียว จำใส่หัวทื่อๆของแกไว้ไอ้รินผู้ชายคนนี้เชื่อไม่ได้เขาจะทำทุกอย่างเพื่อให้ได้สิ่งที่เขาต้องการรวมถึงโกหก ฉันรักเธอ ตาคมรีจ้องหน้าเด็กหนุ่มนิ่ง น้ำเสียงและในตาดำฉายแววหนักแน่นมั่นคง